สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับแข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่ายสองครึ่งและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่องเจ็ดสีในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างฟิลพระเบกคอมแพคกับศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ ฟิลนะครับนักมวยจากสุราษฎร์ซ้อมพลันชัยอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยหกสิบเป็นมวยเตี้ยล่ำนะครับบูดุดันเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับอาวุธคมลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดชนะน็อกยกสองเพชรวิเศษสออัตชัยในศึกท่อน้ำไทยต่อยหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ แล้วก็ชนะน็อกยกสี่เจาะเหล็กเทียนมวยไทยในศึกท่อน้ำไทยต่อยหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ ส่วนศิลาลาโซจุเล็กเมืองนนท์นะครับนักมวยศรีสะเกษซ้อมโซจุเล็กเมืองนนท์อายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเป็นประเภทจังหวะฝีมือ อาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักติดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดีนะครับแต่ว่าเป็นประเภทที่คางเปาะโดนไม่ค่อยได้นะครับล่าสุดชนะคะแนนเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวในศึกเกียรติเพชรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย คู่นี้ครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นฟิลพระเบกคอมแพคหรือว่าพลันชัยนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงอาวุธคมโอกาสลุ้นนับน็อกมีค่อนข้างสูงครับจะชนะศิลาลาชสจุเล็กเมืองนนท์ไปได้ครับ และคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับคิเลียนพุ่มพันธ์ม่วงเจอกับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คิเลียนนักมวยจาก นครศรีธรรมราชซ้อมค่ายมวยเพชรสี่หมื่นอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในล็อกลัดตีเหนียวสู้ดีมีฮึดตลอดนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อย ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวงในศึกเพชรยินดียี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนสทนงรถสวยจ่าเจ็ดในศึกท่อน้ำไทย ส่วนอนันตชัยนะครับรองแชมป์มวยรอบปูเสือครั้งล่าสุดมวยจากยะลาซ้อมที่ลานาวอเตอร์ไซด์อายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นประเภทนะครับพื้นเพเป็นมวยเข่าแต่ช่วงหลังพัฒนาเป็นมวยฝีมือนะครับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสไตล์แต่อาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเดินได้ถอยเป็นนะครับดักเตะดักต่อยแม่นคมวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้นกยกสามยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่ช่องเจ็ดสีรอบชิงมวยรอบปูนเสือแล้วก็ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะคะแนนแคมโบลูนสิทธิ์ลมหนาวที่ ช่องเจ็ดสีนะครับคู่นี้นะครับผู้ชนะผมมองไปที่อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์นะครับกระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองรูปร่างได้เปรียบอาวุธหลากหลายกว่า จะชนะคิเลียนพุ่มพันม่วงไปได้ครับ และก่อนจะไปว่าคู่สามฝากผู้สนับสนุนหลักสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนทางช่องก่อนนะครับ มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีครบเครื่องเรื่องมวยไทยทุกมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด สนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ คู่รองน้องคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้เวนอมลักกี้บันเทิงเจอกันกับตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยเวนอมนะครับนักมวยสงขลาซ้อมที่ ค่ายเกียรติเพชรอายุ ยี่สิบสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยนะครับดักเสียบดักแทงหมัดศอกคมแต่เป็นประเภทที่ ไม่ค่อยขยันออกอาวุธนะครับอาอาวุธคมนะครับแต่ไม่ค่อยออกล่าสุด ชนะกล้องโนวาบางแสนไฟขับที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยตัวร้อยยี่สิบหกปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรพรวิเศษโสโชคมีชัยที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะนกยกสามเพชรลุงแสนวีวินยิบที่ช่องเจ็ดสีส่วนคู่ชกครับตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยนักมวยจากอุดรอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านเหลี่ยมเชิงดีนะครับเตะซ้ายหน้าดีออกแข้งออกข้างสวยงามดักเตะดักต่อยแม่นคมนะครับในมีขวางแทงแล้วก็มีลูกหักเททิ้งเก่งล่าสุดแพ้คะแนนอำนาจเด็กช้างนครศรีที่ศึกท่อน้ำไทยต่อร้อยยี่สิบสองปอนด์เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมหกแปดแล้วก็ชนะคะแนน บี เอ็ม แฟร์แท็กแล้วก็แพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ คู่นี้ครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยทรงเดียวกันทางเดียวกันแต่ขยันออกอาวุธมากกว่าจะชนะเวนอมลักกี้บันเทิงครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างแจ็คราชานนท์กับด่วนหนึ่งชูทางด่วนพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์แจ็คราชานนท์มวยจอมเก๋าจากบุรีรัมย์ตอนนี้มาซ้อมอยู่ราชานนท์แล้วก็อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในคว้าคอเด้งตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดเสมอมงคลเดชเล็กพอเพบอลในศึกเกียรติเพชรต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนแสนเฮงสิบหนึ่งอุบลในศึกท่อน้ำไทยส่วนด้วนหนึ่งนักมวยกาฬสินธุ์ซ้อมหนึ่งซ้อมที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวใหญ่ประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับ ล่าสุดชนะนกยกสามเพชรบุญชอบสพราชในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็แพ้คะแนนเก้ากระโสเทนโพที่ช่องเจ็ดสี คู่นี้ครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นแจ็คราชานนท์นะครับซื้อไปที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์และตั้งแต่มาอยู่ค่ายราชานนท์นะครับฟอร์มดีมากนะครับจะชนะด่วนหนึ่งชูทางด่วน สองตัวชอบนะครับมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ชอบไปที่ อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์แล้วก็ชอบไปที่ ตะวันฉาย ศิริลักษณ์มวยไทยขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ